กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่น้ำหมีช่องไอ้หน้าหมีเช่นเคยนะจ๊ะ โอเควันนี้ก็มา เล่นงบหนึ่งพันเนาะเราไปลุยกันดีกว่า โอ้ไททันไททันโอ้ไปซะแล้ว ไม้หนึ่งพอไม้หนึ่งพอ จะรับชมด้วยความบันเทิงนะใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้ำหมีด้วยกัน นะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เท่าไหร่ครับไข่ดอกนี้หกสิบบาท เอามาทำไม เออแล้วก็แตกกูไม่ได้ด้วย แต่ว่ากัน แต่ไม่น่าได้หรอกทุกคนจะได้ปะ ก็ต้องลองนะครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องลองนะครับมาสวยครับห้าสิบเองอ่ะ ห้าสิบเองอ่ะ แตก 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 มันจะได้ไหม อือได้ไหมคนอื่นจะได้ ไม่ใช่กรู เออ อืมไม่ได้สักตัวเลย ได้ห้าสิบบาท ตัวแรก เอามาเพื่อ เอเลี่ยนนะสวย โอ้แต่ก็พาเรตพาเรต พาเรตอีกแล้วเหรอมาเป็นแมป เออ โอ้ครับสวยสดำ ไม่ได้ สิงโต เอเลี่ยนนี่หว่ามา ได้เปล่าโอ้ไม่ได้อ่ะ ผู้กวาดล้างไหม โอ้ตัวใหญ่ก็ยิงไม่ทันแล้วด้วย ไข่ โอ้โหไข่ได้ เน้นๆหน่อยละกัน เอาเรื่องอยู่หกสิบบาท แตกซะเยอะได้หกสิบบาท เอ้าแล้วใครยิงแตกวะน้า ทำไมไม่เป็นฉัน หุ่นยนต์ปะล่ะหุ่นยนต์ปะล่ะ อุ้ยได้ไข่แทนเลย โบะเน้นๆหน่อยเออสวยโอ้โหหนึ่งร้อยยังไม่คืนทุนเลยพ่อหนุ่ม เอเลี่ยนมาสวยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ ไม่น่าเข้าเออเข้าอยู่เข้าอยู่ ไหลไปไหลไปสวย สวย โอ้ยขึ้นขึ้นทุนแล้วขึ้นทุนแล้วขออีกหน่อยเอ้ยโอ้โห ไหลวะ โอ้สาขึ้นทุนแล้วเมื่อกี้ โอ้แล้วก็แข็งแล้วด้วย โหแม่งเอ้ย น่าจะเลิกแล้วเมื่อกี้ คืนทุนแล้วน่าจะเลิก ยังมีโอกาสหน้าเสมอ ตัวใหญ่แล้วกัน วัดใจเลยสวยห้าสิบ ขอร่างสองด้วยป่ะ ขอร่างสูงด้วยไปจะได้จบจบ ขอเน้นๆเลย จัดให้หน่อยดิจัดให้หน่อยดิ เบ็ดสองเลยป่ะมา ไม่ได้ก็เสียว่างานเนี้ย สวย แม่งเอ้ย คนอื่นได้ดิ มุมแมลง เพื่ออะไร ร้อยยี่สิบ กูเสียใจว่ะ แล้วก็พาเลทมาอีก โอ้ โอ้ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหแข็งเปรกปากเลย เอ้ยให้ได้หน่อยดิอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เออร้อยยี่สิบสวย ขออีกตัวนึง ไม่ทันแล้วนะ งั้นโดนไม่งั้นโดนบอกเลยโดน เอเลี่ยนจ๋า เอ้ย โอ้โหแล้วได้ไข่ตอนนี้สเตลจะแตกให้ไหมเนี่ย โชว์ให้ ร้อยยี่สิบจะคืนทุนอยู่แล้วทุกคน วัดใจกับสเตลจะดีไหมนะเฮ้ยได้ด้วย เอาดิดอกนี้เท่าไหร่หูยแล้วเก็บหมด map ทุกคนโอ้โหพันสี่ขึ้นมาพันสี่ ขึ้นมาพันสี่ สุดจัดพอดีครับรออะไรอ่ะเอาแล้วก็ได้ตัวที่สองมาอีกโอ้โห ลืมว่าล็อกเป้าไว้โอ้โหเข้ามาขึ้นพันสองพันสอง พอดีครับรออะไรอ่ะ ก็ไปเลยฮะ โอเคใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้าหมีด้วยละกัน ก็ ใคร จะเล่น bet อะไรค่ายอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ